จำเป็นไหมครับที่ต้องฉีดวัคซีนป้องกันโควิดเข็ม 3 และเข็ม 4 กระทรวงสาธารณสุขได้เผยประสิทธิผลถึงการฉีดวัคซีนโควิดในจังหวัดเชียงใหม่ ซึ่งพบว่าเข็มที่ 2 ป้องกันโอมิครอนไม่ได้นะครับ แต่ยังป้องกันการเสียชีวิตได้สูง ส่วนเข็มที่ 3 ป้องกันการติดเชื้อได้ 45-68% ป้องกันการเสียชีวิตได้สูงถึง 98% ส่วนเข็ม 4 ป้องกันการติดเชื้อได้สูงถึง 82% ไม่พบการเสียชีวิต นอกจากนี้เขายังได้มีการเน้นเร่งฉีดเข็มกระตุ้นให้กับผู้สูงอายุให้ได้ 70% ก่อนช่วงสงกรานต์ที่กำลังจะเดินทางมาถึงนี้ เพราะฉะนั้นจากข้อมูลดังกล่าวของคณะสาธารณสุขศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ และสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดเชียงใหม่ จึงจำเป็นจะต้องฉีดเข็ม 3 นะครับ เนื่องจากเข็ม 2 เนี่ยแทบไม่ได้มีประสิทธิผลในการป้องกันโอมิครอนเลย แต่เข็ม 3 ช่วยป้องกันการติดเชื้อได้เกือบ 100% และยังลดความเสี่ยงในการเสียชีวิตด้วย มีข้อสงสัยสอบถามเพิ่มเติมได้ที่สายด่วน 1422 กรมควบคุมโรคกระทรวงสาธารณสุขครับ